ห้ามไปฉี่นะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาเที่ยวเขาใหญ่กันนะครับกำลังจะเข้าที่พัก
ให้ถึงที่พักแล้ว ไปฉี่ที่พัก
เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำที่พักเปิดใหม่นะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน แล้วจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไปเลย
ชื่ออะไร
Green Pig
ตัวผู้ใหญ่
ทำไมมันไหลจัง
Green Pig
อุ้ยนั่นน่ะมันเป็นสีขาวหมดเลย
โอ้โห โอ้โห
เยอะไปเลยนะคะ
จอดตรงไหนนะฮะ
โอ้ข้างใน
เข้าไปข้างใน
ตาลาย
โอ้ยคนพาเที่ยวตรงไหนเนี่ย ไม่รู้ โอเคครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผมที่พักของเรา The Green Pig <laughs> มอมจริงๆ ถึงแล้วครับ คีย์การ์ดเรา301นี่ เข้าไปดูดีกว่าฟ้าบโอ้โหนะเราก็
มีด้วยว่า
เสียบคีย์การ์ดว้าว
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะ
นี่เปิดเข้ามาก็จะเจออ่างอาบน้ำของเรา โต๊ะเครื่องแป้ง เดี๋ยวพาชมห้องน้ำครับผม นี่อันนี้สุขา สังฆสะสามัคคี อุ้ย ส่วนห้องนี้เป็นห้องอาบน้ำ shower เอาละครับมีตู้เสื้อผ้า
เสียอยู่3,000
ดูตู้เสื้อผ้าสิ นี่เสื้อคลุมพร้อมเห็นไหมล่ะแล้วมีเสื้อคลุมให้3ตัวพอดีเลย
หนึ่ง สอง
มีไฟฉายให้ด้วย
และ เป็นแข็ง
นี่ครับ
หน่อยนะเดี๋ยวเราจะ
นี่ มุมนี้เราสามารถมองเห็นด้านล่างแล้วก็มองเห็นรถเราได้เลย อุ้ยมองเห็นโต๊ะอาหารด้วย นี่เตียงเสริมของเมย์ นี่เตียงใหญ่ของเรา
พ่อลองนอนดิ
นี่โทรทัศน์ชอแบน
อาหารไม่น่ากินเลย
เดี๋ยวเราเปิดดูด้านนอกกันครับ
อยากเล่นน้ำแล้ว
มีวิว
เป็นชุดไหม เดี๋ยวนอนมา
นู่นอยู่นู่นไงนู่นเลย
พ่อหมอนนิ่มโคตรหมอนนิ่มมาก
ถูกใจเขาล่ะ
พ่อนอนได้เลย
<laughs>
นี่ มีศพมีสองไฟ
<laughs> เป็นไงลูกชอบไหมคะ
ก็
นี่ไหม <laughs>
สวัสดีค่ะเนี่ยค่ะ เปิดคลิปยังไงเหรอ ไม่เอาลงไปเฉยๆเปิดคลิป สวัสดีก่อนนะสวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาพัก
โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำกันดีกว่า
มาเจ๊ไป
ลุยกันดีกว่าครับไปเลย
ตัว นี่แหละ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เดินขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
โอ้โห ลงได้ไหม
โหมีไอ้น้ำด้วย
ห้องส่วนตัว
ฮะ มุกจะมาเหรอลูกมาเดินมาลูกมา เนี่ยพูวิลล่า
โอ้ยไม่ได้ ทำไม
เอาละ โอ้ นี่เป็นการทดลอง หน้ากากดำน้ำโอ้โหแสบ ฮะ อ๋อแขน เดี๋ยวพ่อจะ ลงไปทักทายใต้น้ำ เอ้ เอาแขนออกก่อน มันจะได้ลอยลูก เพราะถ้ากดถ้าปล่อย ตัวหนู
ไปเอาที่ดำน้ำดีกว่า หนูอยากมองเห็นใต้น้ำไปหาแม่กัน
ได้
หาแม่กัน เราต้อง ทำภารกิจว่ายน้ำจากนี้ไปหาแม่ซึ่ง
นี่เห็นไหม
ไม่กี่เมตรนะ
ทีนี้ค่อยๆปล่อยมือ ทำไมเป็นคนกลัวแล้วตอนนั้นทำไม เอ๊ะเห็นไหมล่ะลอยได้ลอยได้ ไปออกไปหาอะไรกินกันครับ ไป โอเคครับเดี๋ยวเราเอาคูปองไปแลกน้ำ ดีกว่าฮะโอ้เดี๋ยวลงมาก็ได้มาเถอะ เดี๋ยวเราเอาคูปองขึ้นไปแลกน้ำกินกันนะครับ นี่ ขึ้นไปชิวข้างบนดีกว่า ชุดชุดชุด รู้แล้ว เมื่อเรายื่นคูปองแล้วเรามาหาที่นั่งกันเลย
แล้วเมื่อกี้งง
พี่งงอะไร
ว้าย นี่ครับน้ำผลไม้ที่เราได้ เป็นน้ำอะไรครับนี่
เป็นน้ำแอปเปิ้ลค่ะ top ด้วยน้ำ ส้ม
อ๋อ
อันนี้น้ำอะไร
น้ำแอปเปิลครับ
ชา ขาว
ท็อป
เป็นเขียวค่ะ
แอปเปิลเขียวลูก
อร่อยไหมอ่ะ มีน้ำมะนาวด้วย
ไหนชิมดิชิมก่อนน้องมุกชิม
เอาแก้วไหม มีน้ำเขียวด้วย เป็นไงลูกอร่อยไหมคะเอาบอกพี่สิอร่อยไหมคะ
เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยทำไงอร่อยทำยังไง ยกนิ้ว
เหรอเยี่ยมเหรอลูก
<laughs> นิ้วโป้งอันไหนนิ้วโป้งอันไหน อย่างนี้สินี่
ค่ะ
หานิ้วโป้งไม่เจอ ถูกต้องลูก พอเรามาพักเขาจะให้คูปองมาแลกน้ำจะได้น้ำตัวนี้ครับเป็นน้ำผลไม้
มุกความเขียว
วันนี้เราได้น้ำแอปเปิลเขียว
ข้างล่างข้างล่างเป็นรสแอปเปิลแล้ว
ข้างบนจะเป็นรสส้ม
อืม
ถ้ากินต้องกินแบบนี้
มุกชอบกินจะหมด
เพราะถ้ากินต้องกินแบบนี้
สดชื่นจนลืมเหนื่อย
มุกชอบกินจนจะหมดแก้วแล้ว
จะได้ถ่ายสวยๆมานี่ชนก่อนเล็ก
เจ็ด
Cheers โอเคครับวันนี้เราออกมา หาอะไรกินข้างนอกแล้วเดี๋ยวมาดูเมนูที่นี่ดีกว่าครับวันนี้เป็นอะไรบ้าง มาแล้วครับกับข้าวมาเสิร์ฟแล้ว ครับขาดไม่ได้ครับผม ส้มตำปลาแดก
โอ้
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
จะบอกไว้นะ
มีมาแล้วลูก
จะบอกไว้
ร้อนร้อน
โอ้ยรอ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 
เนื้อกินข้าวไปตัดเล็บตีน
เดี๋ยว สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวลูกแป๊บนึง
กินก่อนจะได้เย็น เห็นไหม
เขาโพสต์มาหาไอ้ไทย
อืม
เจ้าอย่าดีใจไปที่ได้ไมโครกลับ รู้ไหมว่าตอนเนี้ยมือปืนกำลังตามยิงเจ้า
ดูไอร้อนเก้ากระเป๋า
แซ่บแซ่บ
ดีใจไปเด้อว่ะ
อ๋อประเทศไทยนี่ไม่มีขืนไม่มีแก่
เว้ย
ใจก็
สเต็กมาแล้ว
มาแล้วครับสเต็ก
ลูกค้ารีวิวให้ด้วยนี่
ไม่
อือหือ
อ่ะ
กินแค่ซอส
ถามที่ไหน
อืม
หั่นให้ด้วยดิ
นี่แหละผัวถึงมีเมียน้อยเนี่ยตาบอดสีเนี่ย
อืมอืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ร้อนหล่นแล้ว
มันร้อนอ่ะ
โอ้ยายพึ่งไม่ยอมแก่ ไม่ยอมแก่เสือกเอาหัวแก่ เดินมา
อะไรนะ
เนี่ย
ครับผม
น้ำนู้นเอา
น้ำเก๊กฮวย
อ๋อ อ๋อเดินมาที่
หลานมันเอาน้ำไอ้แบบว่า
พอ
ฟรีหนึ่งขวด
ผ่านไอ้อะไรเขาเรียกน้ำเกลือ
เครื่องกรองเหรอ
อะไรนะ
เอาผักต้มมาเทใส่นี้ดิ
ผักต้มมาเทใส่
ก็เอาไว้ในบ้านเนี่ย
ต้องเข็นเข้าไปไว้ในบ้าน
ขนาดผักต้มยังอร่อยครับ
ตัวอย่าง
อืมหวาน
แต่กลางคืนก็ไม่น่าออก
ปกติ
บอกกระลำ
ดอกกระหล่ำลูก ปูดอง
อืม
อันนี้
เที่ยงคืนเข้าไปกับป้า
เหลืองอ่ะ ไว้อะไร
หายส่ง
เอาอะไร
น้ำไง
ยอดครับสุดยอด เมนูที่มาแล้วไม่ควรพลาดคือตรงนี้ครับ
อ่อมปลา
น้ำ
สเต็กลาว
น้ำเอาขวดก็ได้เอาเป็นขวดเลย
เขาบอกเกวี่แซ่บมาก
เฮ้ยมันมีใบอันนี้พญามือเหล็กด้วยนะ
เอ้า
เออ
เอาให้ด้วยดิ
มันทำให้พี่เลยมันกินตั้งหลายอย่าง
เอานี่เหรอ
บอกพาพี่นางมาหาหนูพาพี่นางมาหาหนู
ใจมันเดียว
ชอบลงคอ คอหาหมู
ผมก็ลงผมชอบลงอ่าง
โอเค
อันนี้เป็นขนมปัง
รอ
เก็บรถเอ้ยเก็บดอกเบี้ยทุกวันเลย
ไม่กินได้เลย
มันไม่มีอะไรกิน
โอ้ยหลายหลายโลกเลยล่ะ
วันนี้เด้อ
โอเค
เอา
พริกที่นี่อร่อยมากครับ
สั่งให้ด้วย
ว้าว
อุ้ยต้มแซ่บกระดูกอ่อน
เย้
ว่าไปเลยไกลเลย
เฮ้ยผมไปซื้อหนังสือมารยาท3 เล่ม 5มาอ่านแล้วเนี่ย
ร้านนู้นน่ะเนี่ย
เดินเดินหานี่ค่ะ
แซ่บแซ่บ
ตรงร้านน่ะ
คล่องคอ
มานี่เลย
เผ็ด
นัวนัว นัวโอเคแล้ว
ลูกยางโม
รู้สึกเผ็ดแล้ว
ไม่เป็นไม่ใช่เลย
ทุกวันนี้ลูกค้าก็ทำใจกับร้านนะด้วยนะมาเปิดตู้เย็นน้ำก็ไม่เย็นนู่นเนี่ยพี่อยากได้น้ำเย็นหลากหลายไปร้านนู้นเลยค่ะเสียบปลั๊กหลายอันไม่ได้เสียค่าไฟไม่เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย ลูกค้าก็เดินมา นี่ขนาดไม่ได้กินเหล้านะกลางวันนะลูกค้าก็เดินชักขบวนไปหาน้ำกันแล้วก็มานั่งโต๊ะรอข้าว
ป้าเพิ่งไก่ตะกร้ากับหมูนี่ให้หนูไปแช่เลยไหมพี่ป้าเพิ่งจะไปแช่เดี๋ยวหาไม่เจอ
แช่เลยเหอะ จะไม่ไหว
ปีไก่มีไม่ทอดให้มันทอดไปให้ลูก
ทำไมลูก
ลูกกินยางลูกกินข้าว ไอ้ฟ้ามาน้องฟ้า
เริ่มแล้ว
ฟ้าให้หวยเหรอ
ตอนแรกรัวเนี่ย
แล้วเพิ่งทำของ
เดี๋ยวนี้นะ
เขาเลยทำ
ลูกคนขายของ
เอาไว้ให้ใจ
ลูกพญานาค
เดี๋ยวเขาก็ให้หมาเขาหน่อยลูก หมาเขาอยู่
พ่อไปหาหวยแม่ตะเคียนที่วัดอะไรนะวัดปฏิ ไปหาอยู่นั่นแหละฟ้ากลับมาบอกได้
เผ็ด
ไอ้59วันนี้
94 วัน94เขาก็บอกพ่อเขา94 94พ่อก็ไม่เชื่อไปหาที่วัดนั่นน่ะ94
วันนี้เอาไปเลย53
จิ๋วสดพริกไป
เอ้านี่ไง
เต็มเต็ม
อะไรล่ะ
รู้สวย
หลังจากผ่านไป10 นาที
อย่าหาเลยแหละ
สรุปโอเคนะครับร้านสเต็กลาวครัวพริกสวน แนะนำครับผม ผ่านมาอย่าลืมแวะเข้ามาชิมกันนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากแซ่บเวอร์
อร่อยมาก
อยากได้อะไรแม่ครัวจัดให้หมดเลยครับ
อร่อยด้วยแม่
โอเคครับ หลังจากที่เราไปหาอะไรทานแล้ว แล้วก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราขอตัวพักผ่อนกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า อาจจะพาชมรอบๆรีสอร์ทเดอะพิกกัน ว่ายังมีอะไรที่สวยๆที่เราตกหล่นบ้าง แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับบ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์รอบๆบริเวณรีสอร์ทนะครับ ว่ารีสอร์ทนี้จะมีมุมสวยๆ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ไปเลย นี่อาหารเช้าของเรา บุฟเฟ่ครับ เดี๋ยวเดินดูก่อน นี่โซนสลัด สลัดมุกจะกินอะไรลูก นี่อาหารเช้าไหมซีเรียลไหม นี่ไข่ดาว ไส้กรอก นี่ข้าวต้ม เกรซุป ต้มจืดต้มจืด ต้มจืดต้มจืด นี่โอ้โหอาหารไทยพะแนงหมู ว้าวผัดวุ้นเส้นผัดผักรวม เฟรชไลท์นี่ข้าวผัดก็มีเล็ก ข้าวผัดข้าวสวย นี่ เยอะแยะเลยครับของกิน มันมีไอติมด้วย โอเคครับหลังจากที่เราดูแล้วเดี๋ยวไปจัดสิครับรออะไร เอามือจุ่ม
จุ่มในน้ำมันก็ดูดเรือ
กินไหมล่ะน้ำอ่ะไม่เอากินไหม กินก็ ดีเดี๋ยว เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้
ซอยนะ
ขึ้นไปดูน้ำตกข้างบนไหม
มีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม อย่าไปเด็ดนะไม่เอา เป็นไงครับทุกคน สวยไหมครับผม แนะนำนะครับ Green Pix เป็นรีสอร์ทเปิดใหม่ สวยงามถึงแม้จะไม่ใหญ่มากแต่ก็ จัดรีสอร์ทได้แบบลงตัวเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมแล้วก็ห้องพักกว้างขวางอาหารเช้าอร่อย สระว่ายน้ำก็ สวยงามนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย